จัดอันดับ 7 ราศีมีโชค 1 กุมภาพันธ์ 2566 พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงเฮงครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ กับวันนี้จัดอันดับ 7 ราศีมีโชคนะครับ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็ มาจัดอันดับกันว่าใครจะมีเกณฑ์นะครับนะก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ <laughs> บางคนก็บอกว่าโอ้จัดอันดับไปแหมไม่เห็นจะมีโชคเลย <laughs> ก็มีบ้างสำหรับบางคนนะฮะที่จัดอันดับไว้ก็มีโชคนะครับนะก็ถือซะว่าเป็นคอนเทนต์เป็นวิดีโอที่ทำมาเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับดูสนุกสนุกอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสนะครับนอกเหนือจากเรื่องของ ดวงชะตานะก็ยังมีเรื่องของวาสนานะครับบุญวาสนาที่จะนำพาโชคลาภให้เราได้นะครับถึงจะมีเคล็ดลับเสริมดวงมามอบให้นะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับเข้ากลุ่มเลขเด่นประจำวัน @MANMGC ติดต่อแอดมินขอสมัครเข้าได้เลยนะครับใครอยากสมัครสมาชิก YouTube นะฮะสมัครรายเดือนนะสมาชิกรายเดือนเดือนละ100ก็กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับก็ทำตามขั้นตอนเนาะเป็นระบบของ YouTube นะครับเอาละครับเรามาดูกันนะว่า จะอันดับมา <laughs> 7 ราศีนะใครที่มีเกณฑ์นะครับดูดวงแล้วมันเข้าท่าเข้าทาง อันดับที่ 7 ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี สิงห์นะครับ ราศีสิงห์นะครับและลัคนาราศีสิงห์นะครับสื่อนำโชคลาภนะครับก็มาจากญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอาจจะเป็นแบบญาติห่างๆก็ได้หรือเป็นญาติที่อยู่ใกล้ตัวก็ได้นะครับที่จากเราไปแล้วหรือแม้กระทั่งเกจิอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยที่ท่านล่วงลับไปแล้วนะครับอาจจะมาเป็นโชคเป็นลาภให้เราได้นะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยราศีสิงห์ก็ไปทำเกี่ยวกับของกินนะฮะแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม นะครับนี่คือราศีสิงห์นะฮะถูกจัดไว้อันดับที่7นะครับ ต่อมาครับอันดับที่6ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะครับ มิถุนเนี่ยนะครับสื่อนำโชคลาภเลยครับก็คือเกี่ยวกับแม่นะครับญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยาย หัวหน้าผู้หญิงนะก็นำโชคมาให้ด้วยนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับก็ไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่ม15 ขวด15 แพ็คสายยางยาว15 เมตรอย่างที่2ก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตายทำบุญลงศพพระขาวห่อศพเป็นเจ้าภาพงานศพและทำบุญให้ศพไม่มีญาตินะครับถูกจัดไว้ในอันดับที่6ครับ ต่อมาครับอันดับที่5ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี มีนนะครับ ราศีมีนครับก็ลองซื้อเลขเกี่ยวกับตนเองนะครับนะวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดตัวเองเนี่ยแล้วก็เป็นดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ให้โชคนะครับผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคนที่เป็นคนแก่ก็ได้นะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย <laughs> ได้หมดเลยนะครับหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลจากเราก็ได้นะครับนะแต่เป็นผู้ใหญ่ ที่เป็นญาติเราอะไรเงี้ยนะครับลองดูนะครับเคล็ดลับเสริมดวงราศีมีนอย่างแรกก็ไปทำเกี่ยวกับพวกสังฆทานยาแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับแล้วก็ พวกเขาเรียกว่าอะไรหนังสือสวดมนต์พวกนี้นะครับอย่างที่2ทำบุญเกี่ยวของมีคมฮะใบมีดโกน8เล่ม8กล่องนะอุปกรณ์ทางการกีฬาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับอย่างนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะราศีมีนนะถูกจัดไว้ในอันดับที่5นะครับ ต่อมาครับอันดับที่4ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี กุมนะครับ ราศีกุมนะสื่อนำโชคก็คือเรื่องบ้านรถนะครับแล้วก็บุตรบริวารนะครับที่เจ็บป่วยหรือพลัดพรากนะเน้นว่าบุตรบริวารที่เจ็บป่วยหรือพลัดพรากจะเป็นลูกบุญธรรมก็ได้หรือเด็กที่เราอุปการะอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือช่วงนี้แบบลูกป่วยอะไรเงี้ยลองซื้อเลขเกี่ยวกับลูกดูเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยอย่างแรกไปทำบุญเกี่ยวกับของกินนะของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับอย่างที่2ไปทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับสำหรับราศีกุมถูกจัดไว้ในอันดับที่4ครับ ต่อมาครับอันดับที่3ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี พิจิกครับ พิจิกครับไอ้แมงป่องนะครับสื่อน้ำโชคเนี่ยมาจากการทำบุญนะฮะยอดเงินทำบุญต่างๆนะครับหรือว่าเลขที่บัญชีที่คุณโอนไปทำบุญนะครับลองเอาตัวเลขมาลุ้นดูนะครับแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะอยากจะได้เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยานพาหนะก็ให้โชคนะครับเป็นยานพาหนะที่ ชำรุดเสียหายอยู่นะตอนนี้นะครับถ้ารถไปเข้าอู่เข้าศูนย์หรือรถชนนะคุณลองซื้อเลขรถดูนะครับสำหรับพิจิกนะครับสื่อเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยอย่างแรกทำบุญของมีคมนะครับ ใบมีดโกนนะครับหรือไม่ก็เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์อย่างนี้ก็ได้นะครับถูกจัดไว้ในอันดับที่3ครับ ต่อมาครับอันดับที่2ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศี พฤษภนะครับ พฤษภเนี่ยสื่อน้ำโชคก็คล้ายๆพิจิกเลยนะครับมาจากการทำบุญนะฮะยอดเงินทำบุญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคยานพาหนะให้โชคนะครับถ้าคุณเช่าเครื่องรางของขลังมาในช่วงนี้ก็ดู code number นะที่อยู่ณเครื่องรางของขลังนั้นอาจจะเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับรวมไปถึงเลขรถของคุณถ้ารถคุณซ่อมเข้าอู่เข้าศูนย์เกิดอุบัติเหตุขูดขีดเฉี่ยวชนลองซื้อเลขรถดูนะครับเป็นโชคเป็นลาภได้นะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับอย่างแรกทำเกี่ยวของมีคมนะใบมีดโกน8เล่มหรือ8กล่องนะครับหรือว่าทำเกี่ยวกับเข็มฉีดยานะครับเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์อย่างนี้ก็ได้ สังฆทานยานะครับทำบุญให้พระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะครับ ก็ถูกจัดไว้ในอันดับที่2นะครับราศีพฤษภครับ เอาละครับแหมเรามาเร็วเค็มเร็วเห็นไหมไม่ต้องเยินเยอะนะครับนะอันดับที่1ครับ สำหรับราศีและลัคนาราศีที่จะมีโชคนะรับทรัพย์วันที่1กุมภาพันธ์66นะครับอันดับที่1ได้แก่ราศีและลัคนาราศี ธนูครับ ราศีธนูนะธนูทูนะแต่รอบนี้มาที่1นะ <laughs> นะครับ ก็สื่อนำโชคเนี่ยมาจากเอกสารใบแจ้งหนี้ต่างๆนะครับใบแจ้งหนี้ใบค้างวดนะครับใบ ที่โดนร้องเรียนต่างๆเนี่ยนะครับหมายศาลยังได้เลยนะครับรวมไปถึงใบสั่งบางทีขับรถผิดกฎจราจรก็สั่งส่งใบสั่งมาถึงบ้านนะคุณเอาเลขที่นั้นมาลองซื้อสลากเลยมาลองลุ้นดูเลยนะครับก็คือมันจะได้มาจากเอกสารที่ทำให้เราแบบ เดือดร้อนอ่ะหรือว่าเสียเงินน่ะนะครับนะลองดูแต่เน้นว่าเป็นเอกสารนะเน้นว่าเป็นเอกสาร นะครับเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยอย่างแรกทำอยู่น้ำดื่ม15ขวด15แพ็คสายยางยาว15เมตรอย่างที่2กระดิ่งเงินกระดิ่งทองระฆังเงินระฆังทองแล้วก็แผ่นป้ายพระคาถาที่อยู่หน้าพระประธานองค์ใหญ่ๆนั่นเองนะครับก็ลองไปทำดูนะใครสงสัยว่าทำยังไง คือบางคนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่คุ้นนะครับ การไปทำบุญเนี่ยสมมุติว่าคุณไปทำบุญอะแล้วคุณเห็นว่าป้ายพระคาถาเนี่ยที่เป็นสีดำๆอะไรเงี้ยมันมีหยดน้ำตาเทียนมันมีคราบต่างๆเนี่ยคุณ อาสาแรงก็ได้เพื่อไปเช็ดทำความสะอาดได้นะครับอันนี้เป็นการทำบุญคุณก็ได้ช่วยเจ้าหน้าที่ของวัดเขาด้วยไงช่วยเบาแรงเขานะหรือถ้าเกิดเห็นว่าแผ่นป้ายมันชำรุดมันแตกหักเสียหายหรือยังไม่มีแผ่นป้ายเนี่ยคุณสามารถออกทุนทรัพย์เนี่ยไปจ้างเขาทำป้ายแล้วก็มาติดตั้งมาตั้งมาถวายวัดได้นะครับหมอแมนเคยทำนะครับหมอแมนเคยทำแต่ว่าป้ายหนึ่งเนี่ยมัน แล้วแต่วัสดุถ้าเป็นทองเหลืองนี่ก็แพงหน่อยนะทองเหลืองเนี่ยแพงเลยนะครับเยอะเลยแบบ แบบหลายพันบาทเลยอะ ไปถึงแบบเกือบหมื่นอะ แล้วก็จะถูกมาหน่อยก็เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสก็จะย่อมลงมานิดนึง นะครับคุณก็ลองดูถ้าเกิด ทำคนเดียวไม่ไหวนะครับก็อาจจะหาเพื่อนร่วมบุญก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคอ่ะคือเป็นบุญให้คนเขาไปไหว้พระก็เขาได้อ่านคาถานั้นได้ท่องได้สวดมนต์อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นบุญนะครับลองไปทำดูครับสำหรับราศีธนูครับถูกจัดไว้ในอันดับที่1ครับ เอาครับก็เนี่ยแหละครับไม่ต้องเยินเยอะอะไรมากจริงก็มาไวไปไว <laughs> มาเร็วเคมเร็ว นะครับอาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการไปบ้างนะครับเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยทำคลิปยาวๆนะครับก็เดี๋ยวนี้เสียงมันไม่ไหวนะครับบางทีเนี่ยก็มีอาการไอจะสำลักไอตลอดนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า พออัดคลิปยาวแล้วเนี่ยมันไปกระทบ งานอย่างอื่นคลิปอื่นๆเนี่ยจะไม่สามารถอัดได้นะครับก็ต้องเฉลี่ยกันไป นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมอแมนหายดีนะครับเมื่อไหร่นะครับบางทีก็อาจจะได้กลับมา ทำคลิปนะให้คนที่ชอบคลิปยาวๆก็อาจจะจุใจ <laughs> นะแต่บางคนเขาก็ชอบคลิปสั้นๆ นะครับก็ได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาไวไปไวเวลาไม่ค่อยมีขี้เกียจฟังอะไรยาวๆนะครับก็แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนเนาะเอาเป็นว่าก็มีข้อมูลมาฝากครบถ้วนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะรับตรุษจีนรับปีใหม่จีนนี้เลยนะครับเฮงๆรวยๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ